EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกัน ในที่สุดฮุนเซนมันก็ลากออกมาแล้ว PHL-03 เดินทางเข้าจังหวัดกำปงธมยังขนเข้ามากันยังไม่หยุดเขมรยังเติม RM-70 อย่างต่อเนื่องบ้านฮุนเซนพังแน่กองทัพอากาศพร้อมบินถล่มบ้านฮุนเซนกองทัพบุรพาประกาศเคอร์ฟิว4อำเภอห้ามออกจากบ้านตั้งแต่1 ทุ่มรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับเริ่มที่จะขยับแล้วท่านผู้ชมครับข่าวคราวในเรื่องของจรวดลายลำกล้องนะครับ PHL-03 ไม้ตายของฮุนเซนท่านผู้ชมครับล่าสุดถูกเคลื่อนย้ายท่านผู้ชมครับซึ่งได้รับการยืนยันจาก2แหล่งข่าวที่ตรงกันนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับเพจของ Army Military Force ครับออกมาบอกกล่าวในเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับ PHL-03 ถูกเคลื่อนย้ายท่านผู้ชมครับไปที่กำปงธมท่านผู้ชมครับซึ่งได้รับการยืนยันตรงกันจากคุณวาสนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสสายการทหารท่านผู้ชมครับได้ออกมาพูดตรงกันเลยสำหรับเรื่องนี้กองบัญชาการกองทัพไทยท่านผู้ชมครับยืนยันในเรื่องนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับตรวจพบรถดาวเทียมและรถองค์ประกอบของระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ขนาด 300 มิลลิเมตรที่มีระยะยิงสูงสุด 130 กิโลเมตรนะฮะท่านผู้ชมของกองทัพกัมพูชาเดินทางเข้าไปในพื้นที่จังหวัดกำปงธมซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่จังหวัดสระแก้วซึ่งห่างกันเพียงแค่383 กิโลแต่เพียงเท่านั้นนะครับจากกำปงธมไปยัง จังหวัดสระแก้วท่านผู้ชมครับซึ่งอยู่ในวิถีการยิงของ PHL-03 พอดิบพอดีล่าสุดนี้นะครับทางฝั่งของสระแก้วก็ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวนะฮะท่านผู้ชมครับ
ประกาศจากกองกำลังบุรพา เรื่อง ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในระหว่างระยะเวลาที่กำหนด ด้วยพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช 2457 กำหนดให้อำนาจแก่ฝ่ายทหารในเขตพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึก เพื่อให้เกิดความมีเสถียรภาพ มีความมั่นคง มีความปลอดภัย เกิดความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ และรอดพ้น จากความหวาดระแวง ภัยคุกคาม จากภายนอกประเทศ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ รวมถึงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทย อาศัยอำนาจตามมาตรา 11 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช 2457 จึงกำหนดมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในระหว่างระยะเวลา 19 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ในพื้นที่ 4 อำเภอตามแนวชายแดน ได้แก่ อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ และอำเภอคลองหาด ข้อที่ 2 ใช้มาตรการตามกฎหมาย ให้การปฏิบัติยังคงเป็นไปตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 อย่างเคร่งครัด อำนาจที่ให้นี้ครอบคลุมถึงการควบคุมพื้นที่ การควบคุมบุคคล การตรวจค้นที่อาจก่อให้เกิดความไม่สงบ หรือกระทบต่อความมั่นคง ข้อที่ 3 มีผลบังคับใช้ประกาศนี้ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
นี่ก็เป็นการประกาศเสียงตามสายนะครับให้กับคนในพื้นที่ได้รับทราบนะครับท่านผู้ชมครับซึ่ง4อำเภอเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมประกอบไปด้วยอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญญประเทศและอำเภอคลองหาดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องราวของจรวดลายลำกล้อง PHL-03 นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่านะครับ เครื่องยิงจรวดลายลำกล้องที่ เขมรมีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มาจากจีนนะฮะโดยเฉพาะ PHL-03 ที่มีวิธีการยิงไกลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมได้ถึง 130 กิโลเมตรเนี่ยท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่านะครับไทยของเราคงไม่ปล่อยให้มันวิ่งเข้ามาในวิถีการยิงอย่างแน่นอนถ้าดูจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะฮะท่านผู้ชมครับที่คุณวัฒนานานุ่วมไปสัมภาษณ์มาเนี่ยนะฮะรองเสนาธิการทหารอากาศนะฮะและโฆษกกองทัพอากาศท่านผู้ชมครับตอบคำถามในกรณีที่มีรายงานข่าวจากกองทัพบกว่ากัมพูชาได้เคลื่อนย้ายนะครับ รถดาวเทียมและรถองค์ประกอบของจรวด PHL-03 เข้ามาในพื้นที่ กำปงธมหรือว่ากำปงโสมเนี่ยท่านผู้ชมครับคือท่านก็บอกว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติการเชิงลึกนะฮะหากกัมพูชาใช้อาวุธหนักเข้าโจมตีลึกเข้ามาในตอนใน ยืนยันว่ากองทัพอากาศสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคาม ที่เป็นภัยต่อเอกราชของประเทศและประชาชนเรามีการเตรียมแผนไว้แล้ว อยู่ที่ว่ากัมพูชาจะปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นบทคำพูดของพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะฮะท่านผู้ชมครับที่คุณวาสนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวฝ่ายทางการทหารเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีข่าวออกมาท่านผู้ชมครับถ้าในมุมของผมนะครับถ้าจะให้ผมวิเคราะห์เนี่ยถ้ามันอยู่ที่กำปงธมจริงซึ่งมีระยะห่างอยู่ที่383กิโลทางตรงนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ห่างจากวิถียิงของ PHL-03 อยู่ท่านผู้ชมครับถ้าขยับเลยมา เหลือวิถียิงอยู่สักประมาณ100กิโลจากอธิปไตยไทยของเราผมเชื่อว่า F-16 น่าจะบินขึ้นนะครับน่าจะบินขึ้นสกัดก่อนอย่างแน่นอนเพราะสิ่งที่เราตรวจสอบได้คือภาพจากดาวเทียมตอนนี้ดาวเทียมของเราจับภาพได้หมดนะครับว่าทางฝั่งของ PHL-03 จะเคลื่อนย้ายไปทางไหนเพราะว่ากำพงจมเนี่ยนะครับมันแยกไปได้หลายจุดนะครับอาจจะไม่ใช่แค่สระแก้วที่มันสามารถไปได้ และเราก็ทราบอยู่ว่า ทางฝั่งของ PHL-03 มันมีกี่ระบบ ตอนนี้เองเนี่ยเห็น1ระบบวิ่งเข้ามาที่กำปงธมใช่ไหมครับก็คงจะ ดูก่อนนะตามสถานการณ์ที่ทางฝั่งของสระแก้วอาจจะประเมินแล้วว่ามันยังไม่ได้อยู่ในวิถีการยิงนะครับก็เลยประกาศเคอร์ฟิวไว้ก่อนถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันขยับเข้ามาในช่วงค่ำคืนนี้ก็คงจะได้สั่งอพยพด่วน ให้พ้นจากระยะยิงนั่นเองซึ่งการที่เขมรมีพฤติกรรมแบบนี้ท่านผู้ชมครับก็คงชัดเจนแล้วนะฮะว่ามันเป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริงนะครับก็คงจะเอาไว้ไม่ได้และที่สำคัญเองอย่างที่ผมบอกไปหลาย EP ว่าการที่จะใช้ PHL-03 จะต้องขออนุญาตจีนก่อนนะครับจีนจะยอมหรือไม่ ถ้าจีนยอมให้ ผมก็มองว่าแปลก นะครับหรือมันจะล่อให้เรานะครับ ไปติดกับ ขยับออกมาสักนิดนึงอาจจะไม่ยิงแต่ล่อให้เครื่องบินกิฟเพนหรือ F-16 ของเราบินไปโฉบนะครับใกล้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชั้นในของเขมรมันก็อาจจะเอาไปฟ้องได้สำหรับเรื่องนี้ อันนี้ก็น่าคิดอีกมุมหนึ่งแต่ผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมเขมรนี่เยอะนะฮะ ล่าสุดนี่อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ามาเที่ยวนี้อาวุธมันเยอะผิดปกติ และมีอาวุธใหม่ๆเข้ามานะครับกับที่เราไม่เห็นในการปะทะกันรอบแรกและที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมเคยทำข่าวไปก่อนนั้นแล้วว่า มันมีรถไฟวิ่งมาจากทางฝั่งของศรีหนุวิวเนี่ย ขนอะไรมาไม่รู้ครับเต็มลำแล้วก็ยาวผิดปกติสำหรับรถไฟนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าใครติดตามช่องผมก็คงจะจำกันได้เพราะว่าผมทำข่าวเรื่องนี้ไปแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ RM-70 ของเขมรก็วิ่งเข้าหน้าแนวยังไม่หยุดนะครับซึ่งเรื่องนี้ถูกยืนยันจากเพจของ Army Military Force นะครับออกมาบอกกล่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองว่าเห็น RM-70 นี่ครับวิ่งเข้าหน้าแนวชายแดนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเอาตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าเขมรมันสะสมไว้หลายระบบนะครับทั้ง RM-70 BM-21 นะครับท่านผู้ชมและยังเหลือ SR ด้วยนะฮะที่ยังอยู่ในระบบที่เขมรมีเนี่ยท่านผู้ชมครับจรวดลายลำกล้องเนี่ยมันสะสมไว้ซะเยอะเลยทีเดียว ถ้ามีความ